အဒၢစဲမိၢ်စဲ ကျံးစဲဆၢစဲ တၢ်စီတၢ်ဆှံဘၣ်ဃး တၢ်သိၣ်တၢ်သီ ဟ့ၣ်တုၤလၢစံာ်ဖိဃီဖိ အံၤတထုန့ၣ် ထံန့ၣ်ခီၣ်ခံတခါ ခီၣ်ထံးခါတံၢ် လၢပမုာ်အီၤစုအီၤ ပတၢ်အိၣ်မူမုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟံးမ့ၢ်နီၤ <clears throat> လၢကကဲထီၣ်တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် တၢ်ခုၣ်တၢ်ဘၣ် လၢတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးမုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါ လၢ အကကဲထီၣ်တၢ်အိၣ်စ့အိၣ်ဘၣ်လၢတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးမုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါ အတိခိၣ်တခါနီၤ <clears throat> အတိခိၣ်တခါန့ၣ်ဒဲး จงรักษาใจให้เหมือนนาฬิกา เพราะหน้าที่ของนาฬิกาคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ด้วยสัจจะและความเที่ยงตรง န့ၣ် တၢ်ကတီၤသးန့ၣ် တၢ်ကတီၤသးဟ့ၣ်လၢအဒ်သိးနၣ်ရံၣ် တဲဒၣ်ဒ်သိးနၣ်ရံၣ်န့ၣ် နၣ်ရံၣ်န့ၣ် အတၢ်ဖံးတၢ်မၤ ဘၣ်လီၢ်ဘၣ်ကျဲလဲၤဒၣ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. အတဆိကမိၣ် အ့ တၢ်ဆၢကတီၢ်တၢ်ကိၢ်လံ လဲၤချ့ကဲ အ့ တၢ်ချံဒီး လဲၤကယီကယီ အတမ့ၢ်ဘၣ် တမ့ၢ် နၣ်လံကၤနၣ်တံၢ်ဘၣ် တၢ်ကိၢ် တၢ်ဂၢၢ် တၢ်ဟ့ၣ်ကါကခုၣ်ထီၣ်ဒ်လဲၣ်ကလဲၣ် အဝဲလဲၤဝဲဘၣ်လီၢ်ဘၣ်ကျဲန့ၣ်လီၤ. လဲၤဝဲဒၣ်ကျဲ တဲတဲဒ်န့ၣ် ပှၤကညီသူၣ်သးန့ၣ်မ့ၢ်ဘၣ်လီၢ်ဘၣ်ကျဲဒ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ ဒီးကဲတၢ်လၢအဂ့ၤက့ၤ ခီပညီအိၣ်ဒီးปัจจุบันလီၤ. အိၣ်ဒီးปัจจุบันန့ၣ် အခီပညီအိၣ်လၢတၢ်တီၢ်ခဲအံၤ အလိၣ်ဒိၣ်တုာ် တၢ်လၢအပူၤကွံာ် လၢတၢ်လိၣ်တၢ်တီ တၢ်လၢအပူၤကွံာ် အိၣ်ဒီးတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤဂ့ၤဂ့ၤ တၢ်လီၤနးလီၤကျံဂ့ၤဂ့ၤ ဘၣ်ဘျီပမ့ၢ်ဆိကမိၣ်ထီၣ်က့ၤအီၤဒီး အဘျုးအဖှိၣ်တအိၣ်ဘၣ် ဒီးပပြးက့ၤအီၤ တၢ်ကိးမံၤကိးကၢ်ဖးလၢစးရး ဒီးဒ်သိးန့ၣ်တဲန့ၣ် တၢ်လၢနဖီၣ်ဃာ်ဖးဃာ်ရးဒီးဃၢနၤ နးနၤ နးခိၣ်နူာ်လီၤလီၤ. ဒီးပြးက့ၤအီၤအိၣ်ဒီးปัจจุบัน ဂ့ၤကတၢၢ်တုာ် တၢ်လၢအပူၤကွံာ်လၢတဂ့ၤဘၣ် ဒီးတဂ့ၤဘၣ် တၢ်ကိးမံၤကိးကၢ် တၢ်ဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်ထဲပတၢ်တဂၤဘၣ် တမ့ၢ်ပတၢ်တဂၤဘၣ် ကแบกโลกทั้งโลก အိၣ်ဒီးပှၤတဂၤဒီး တၢ်ကိးမံၤကၢ် တၢ်မၤသးဒ်န့ၣ် တၢ်မၤသးဒ်န့ၣ် နီၢ်သူၣ်နၢ်သး မ့ၢ်ปล่อยวาง တၢ်ကိးမံၤကိးကၢ်ปัจจุบัน ဒီးအမုာ်လၢအခုၣ် မၤညါလဲၣ်လၢအဂ့ၤဂ့ၤဆိကမိၣ် ဃီလၢတၢ်ဆူညါပၤန့ၣ် အအိၣ်ဒီးปัจจุบันတၢ်ယဲလိၣ်ဒိၣ်တုာ် ပမ့ၢ်မၤဂ့ၤမၤမုာ် ဒီးတၢ်ဆူညါပၤကမုာ်ဝဲက့ၤ အန့ၣ် အကဲတၢ်လၢအလိၣ်ဒိၣ် လၢတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးမုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါ အန့ၣ်တခါန့ၣ် ဆိကမိၣ်ကဲတၢ်ဆိကမိၣ်ကယၤလၢ ပဂဲၤမုာ်အီၤစုအီၤတခါတၢ်က့ၤ เลตา โซตาซอ ตาโซตาซอเนี่ยอเกตา ตาเมเลเป สุปซาโอเดตาสิกอสิญา นะตาสิกอสิญา สิญานาเป คอโพล เนาะสิญานาเปคอโพลเลตาก็มีก็จะอะคือดอโอเลฮอกุกเลยนี่โอเดตาอับบาลอบักเลดาเวดาตุมอนี่ เราตะคาดอนี่แต่ดาทีเนาะแต่ดา น้ำไม่ไหล ขังไว้ย่อมเน่าฉันใด จิตที่รู้เรื่องอะไรแล้วไม่ยอมปล่อยย่อมทุกข์ฉะนั้น อีกนี่ตาเลเปิดสู่เปิดซาเปิดเชมิเชโมตาก็มีก็จะโอ้เลสู่เลซาเนี่ยต้องปล่อยวางว่ะ เดินหน้าซาดินี่ โทสกราดิซาเลทีเนี่ย ทีเนี่ยเนาะอเมตซวาบะ นึกขังผ้าดิเนี่ย อะคือ บก็ อะคือเนื้ออือเวดา อะคือหากอเวดา เนาะอะแกตะเกโนแกตะเกทีเลเมื่อเสีย เนาะนึกว่าทีเลอะตซวาบะเนาะโอ้ตอลอนี่ อะคือ หากอ อะแกทีเนื้ออือ ทีหากอ อะตะเกบะอะตะชกีบะ เมื่อเสีย ดิเจ้าปัญญาซาเนี่ยเย อาเมตปล่อยว่าดามีโอ้นี่เนี่ยก็น่านะแก้ความทุกข์ดิซะนี่ ดิซะตอเคเนาะบานนอนตาโอ้เลือซะนี่ บาบลอตมีเรื่องมีลาชมหมูอับเลือโพโตเด้อโอ้ดินี่ อันดาการเมืองปูเกลี ดาโอ้การเมืองโอ้เลือสุเลือซะนี่ บาว่าทุกข์เด้อแต่นั้นมีมันหน้าที่ร้านเลยเช้าเมื่อเวลาตาแกต่อตาอีลอตาโตลอตาชิชาพอดี เวลาปูเกลีปล่อยวางอ่ะเนาะดิซะนี่แต่นาตาก็มีก็จะเนี่ยว่าแบบ ปล่อยวางผ้า เนาะแต่ชิชาพอดีเลยจะแหละ ชั่วโมงอับเลือผู้โดเนี่ยเละ แน่ก็คือ อับเลือผู้โดอ่ะมันเลยจะแล้วอับเลือผู้เขา แน่ กว่าเราสมัย มาเกตาแล้วเกบะชั่วโมงแล้วตาต่อแก่เนาะ เกก็เตอตื้อ ปะคือเราจะโจใหญ่ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น ถือข้าพอข้า ผ่านยาหล่อเลิกคนนุ่งขบเปลราเละอาสาจะถอนน้อมเมีย อาสาจะถอนน้อมเมียมันอย่าแล้วสบายใจแล้วบากบากโล ที่สุดบาเลี้ยเนาะบาลี ถึงที่เดือดทอเนาะ อันนี้เลยค่ะสมมติดิซอเลเนอ ขังผ้าตาดิซอทีโอตลอดตัวแบบนี้ เนาะ อันนี้แกตาชมุกยะข้อคิดดอตคาดอ นะ เดจอเตกว่าเดปาญอกว่า นะ แต่เนี่ยแกจอเตตาว่าคือนี่เลอ ตาโซดาซอปู มอจะปะเกอธิบายได้เลอปาญอติดอ โซเมก็นาเวก็นาปื้อเวเนาะจี <laughs> วันเนาะปะเตดาตะเค เลอ เววุนเนมุโกจู เนาะ เวมุโกจู โตโดท่านพระครูพรหมินทร์ โอเลอวาสิโอดา แต่โอมุโกจูไอโอเค แต่ก็นาก็ตาโซดาซอเจเด้อ เมื่อออทอเลออินเทอร์เน็ต อูซะก็นานาเปื่อได้ละ แกปาญอกว่า อะไรละเนาะ อันนี้ดอตะคา ดอตะคาดอนี่ แต่ดา ปากอย่าไว ใจอย่าเบา เรื่องเก่าอย่าไปรื้อฟื้น เรื่องอื่นอย่าไปคิด กิจที่ชอบในปัจจุบันให้รีบทำ เอาบุละประเด็น ประเด็นเลือดตะโกกา ปากอย่าไว ใจอย่าเบา ปาก บะคาเลอตากะโต ตากะโตเนี่ยโตเคลแลตะเก แต่ดาเคลแลตะเก เสเลอกะแตะชโม เสเลอกะแตะกะยะ ดีซอปะแตะ ก็อออุสุกะโตชโม แต่พือ เนาะ ออพือเชอพือ แต่พือก็มาพือ เนาะ ดีนี่ เสเลอปะก็ออดาเนี่ย ปะก็บะ อุสุเขาเจอ บะนอนอ ออดาดา เจอกูตาก็แค่เวีย ออตอบมอตอบปูลือโก เนาะ ที น้ำมือที เสเลอก็ออบาบลอ อะก็กว่านี่แหละจะแหละ อออุสุ อออุสุ อุสุเขาเจอ เนี่ย เขามุญอ เมื่อเลอสุเคลซักเคลตะเก อออุสุกะโตชโม เนาะ บาบลอตา ออดิซอเลอเปลือปะมาออบะก็เออ ปะเออว่าจะมาคลิตูละเนาะ ปะเอละใครเกอุสุ อุสุ อุสุกว่า เอ้ย คลิตูละ <laughs> เกอุสุ ตุอุสุ ตุเกอุสุ อุสุ อออุสุกะโตชโม ออพือเชอพือ โตพือก็มาพือ อันเนี้ยเมื่อเลอเปอโอเดอตา ชโมกะยะ โอเดอซาโตที ซาเน่ มาพรีนะจอเดอตะเก ซาเคอเดอตะเก มอยาโมบะทาบะดอเจ ปะญาเลอสุ ปะซาพรีคันนี่ จายาบาคันนี่ ตะเมเลอ สุพรีซาพรีนะ สุพรีซาพรีเนี่ยเกเนาะ มันจะเลอชโมแต่ อะก็แกตาเลอ มานะซา ดิซอ นุบุญ หน้าบูจานี่ยะเนาะ หน้าบู หน้าหูยะแหละ หน้าช่วย เนาะ ตุชโมกะยะบะ ตาเลอปูกุ้ย เรื่องเก่าอย่าไปรื้อฟื้น ตาเลอ ตาลอลีพอข้าเนี่ย บาบลอเนี่ย เนထုထီၣ်န့ၢ်အီၤန့ၣ် အကဲထီၣ်တၢ်အံၤလီၤတလီၤ.
ထုးထီၣ်န့ၣ် ကဲထီၣ်တၢ်နးဆူၣ်နးစး, ထုးထီၣ်န့ၣ် ကဲထီၣ်တၢ်တမုာ်သူၣ်မုာ်သးဘၣ်, အိၣ်ဝဲဒၣ်သ့ဝဲဒၣ် တၢ်လၢအပူၤကွံာ် တၢ်လီၢ်လံၤဖီဃး, ခီပညီ เรื่องเก่า ခီပညီ တၢ်ခီၣ်ထံးခီၣ်လိၤ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢအလီၢ်လံၤဖီဃး မံၤမံၤကၢ်ကၢ်လၢတဂ့ၤဘၣ်. ဒီးတၢ်ပူၤကွံာ်ဒီးပူၤကွံာ်ဒၣ်ဝဲ, ပူၤကွံာ်လံ, မၤက့ၤလၢအသီ, ပြးစးတၢ်ကမၣ် တၢ်လၢကဃၢၤ เรื่องอื่นอย่าไปคิด န့ၣ် ခီပညီ တမ့ၢ်လၢ တၢ်ကဃၢၤန့ၣ် တဆိကမိၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. အဃိ เรื่องอื่น န့ၣ် ခီပညီ တၢ်လၢတဘၣ်ဃးဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် ဘၣ်လီၤတၢ်လၢတဘၣ်ဃး မ့ၢ်ဘၣ်ဃးဒီးပှၤ အိၣ် ဒ်သူၣ်လၢသး ဆိကမိၣ်က့ၤဆိကမိၣ်လဲၣ် တဘၣ် အလီၢ်တခါ တဘၣ်ဃးပှၤဒီးလီၤ ဆိကမိၣ်မၤနၤလဲၣ်. အန့ၣ်ဘၣ်လီၤ ပတနၢ်ပၢၢ်လီၤဝံၤကယဲၢ်နီၤ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤမံၤဂ့ၤဘၣ်ဂ့ၤ ဆိကမိၣ်က့ၤဆိကမိၣ်လဲၣ် တခါဘၣ်ဃးပှၤနၤ အတဘၣ်ဃးပှၤ ဆိကမိၣ်မနၤ တဘၣ်ဃး ပြးက့ၤ အန့ၣ် ဟီကီးဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်လၢ กิจปัจจุบันให้รีบทำ တၢ်လဲၤခါလဲၣ်လၢ အကဲတၢ်နီၢ်ကီၢ်လၢပတၢ်ဒၣ်ဝဲ ဂ့ၤမၤလၢပတၢ်ဒီး မၤလၢပတၢ်ဒၣ်ဝဲ အန့ၣ်ဒီးကဲဒၣ် ဆိကမိၣ်ကယၤဒီးတခါဒီး ในยามที่เราพบกับความยุ่งยาก ต้องพึ่งพาความเยือกเย็น ค่อยๆ ย้อนไปแยกแยะสาเหตุแห่งปัญหา ที่ทำให้เราเร่าร้อน เราจะเอาชนะความยุ่งยากของชีวิตได้ ด้วยการเอาชนะความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในใจของเราเสียก่อน န့ၣ် ခဲလၢာ် တၢ်ဆၢကတီၢ်ခဲလီၤ လၢပတိၢ်နီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ ပတိၢ်နီၣ်တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤ လၢလီၤဆီဒၣ်လၢတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤလၢသူၣ်လၢသး လၢတၢ်တိၢ်နီၣ်တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးမုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါဂ့ၤဂ့ၤ ပကဘၣ်မၢအီၤတၢ်ယံာ်တနီၤ, မၢအီၤတၢ်ယံာ် ความเยือกความเย็น ခီပညီ တၢ်လၢအယံာ်န့ၣ် တၢ်ယံာ်သူၣ်ယံာ်သး မၢအီၤတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ တၢ်ဆၢကတီၢ် ဆိကမိၣ်ကယၤ ค่อยๆ คิด ค่อยๆ ย้อน แยกแยะ တမံၤတမံၤတကးတကး တဘၣ် သူၣ်ကိၢ်သးကိၢ် သူၣ်ချ့သးချ့လၢၤဘၣ်. ပတိၢ်နီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်န့ၣ် ပမၢအီၤတၢ်ချံ ပမၢအီၤတၢ်ကယံာ် ဆိကမိၣ်ကယၤနီၤ ကယီကယီ တမံၤတမံၤတကးတကး အခီၣ်ထံးခီၣ်လိၤ အဂ့ၢ်အကျိၤ ဒ်လဲၣ်ကးဒ်လဲၣ်ခီ လီၤဆီဝဲဒၣ်လၢสาเหตุ တဲဒၣ် แห่งปัญหา ဒီးတၢ်ကီတၢ်ခဲ အခီၣ်ထံးခီၣ်လိၤတမံၤတမံၤတမံၤတကးတကး တၢ်ခုထီၣ်ဒ်အံၤန့ၣ် အခီၣ်ထံးဒ်လဲၣ်ကလီၤ အဟဲဒ်လဲၣ်ကလီၤ เลอบาสุดมือซาเดมือสุโกซาโกตะไคจะตาตบาบาไคเนี่ยก็ที่ก็โลดิเลจะเล่า เนี่ยปะก็มาเนื้อสินะเอาชนะ ปะบามาเนื้อเปะมาเนื้อแกะ มาเนื้อบาเกบาโกล เขาก็ปุบแพะไม่ได้เรือบาลอบาเกลเกไม่ได้ รอดตา ก็ตาแค่เลสุเลสาตาคุทอเนี่ยก็คลี่คลายไปดะเรืออบาเกบาโกลเกไปดะ ปูแพะปูแพะเลอ เมื่อคือไปดะ เซไปดะอันนี้ปะเมเมื่อแต่สุโกซาโกสุเคลซาเคลตาสุทอซาตอสุเฮซาเฮบาบลอแต่ละคือเรามีที่จ่าจ่าแต่ที่ละก็เก แค่ที่ละก็ปูแปล เนื้อแก่เกตา ลออื้อลอเจอลอก็เธอเกดอหน้านาเกดาลอดอ เนาะคือเซวดาปะเมดเมื่อ ตาสุเยซาเยไม่ได้เมื่อซาโตที ไม่ได้เมื่อตา ฮาบาเกบากลัวเนาะ มันนี่ตาอุตาชมิจิกาเนี่ยดีเน่เนาะ จงมองดูความวิตกกังวลของตนเอง มองดูว่ามันทำให้เรา เอาชนะปัญหาของเรา หรือมันทำให้เราหมดพลังและพ่ายแพ้ ผมไม่กว่าเลยแต่ความวิตกกังวลของมันยอ ปัตตชโมระกันเนี่ยเนาะความตัดชโมระความเครียดตมีใจใจเนี่ยเนาะเลปตาเนี่ย ปะไม่กว่าเนี่ยปะไม่มาเนื้อ เนี่ย อาเกต ปะไม่มาเนื้อ ปะไม่มา แล้วบากิบากโลตะขาขอดอปะไม่ดีมาเดอปะชูปะเคลดี จ่าลอ นี่ ปะเกบะ กว่าดาจี ปะมาเนื้อ เนื้อ ปะมาเนื้อตเนื้อบะ บาบลอเนี่ยแกดาตา ตมันเนื้อบะมาตเนื้อบะเนาะโอดาจี อันนี้ก็บาเกบากโลมอลอ เนาะให้เลเมื่อแต่ชื่อก็ต่อ <coughs> จะเจ๊ ก็ยอก็ยอเนาะ ตาก็ตาแค่แต่มีเกมจากเกแล้วคือต่อ เลบานนอต้นตาก็ตาแค่ระ ตาก็ตาแค่เลเบโค ตะกาดีวะ ตาก็ตาแค่เลสุลซาดอโนสุนาซา ก็ยอคือแกลแล้วก็เคดอเซวะหาทางออกของปัญหาไม่พบไม่เจอ ก็ยอ ตัวสิ่งอย่างนี้จะตาคือเราจะตาก็ตาแค่ซึ่งมาดีเลยจะเล่ พอบานนอ คือจะ สิกว่าอจะปามีปาปา เสระเสมาครูบาอาจารย์ แต่การแนะนำเนาะมีปือมีแวกูหมอสุก็ เดอ กุญญาตเจบาดนอนนี่ ปัญหาโอนี่ตะปือสาวานกา โอเลสานี่ ไอ้แต่เลโอเลสาเนี่ยบาลอนาสุนอ นาสุนอนอซาดจี อันนี้แต่ก็มีก็จะนี่อคุทอนี่ อันแนวทางแก้ปัญหาโอก็มีจะเมื่อหลักอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่ เมื่อหลักอริยสัจสี่นี่แต่ก็มีก็จะนี่ครอบโลนาเป เนาะบาลอเป ปกเมขะ ตะก็ตะแกทั้งที่อดับปะขาวะตมีปตะวะก็เมขะเนาะ โอเลบกุนูนี่ มีบ่าชโมอกุกเลยเนี่ยมาซะดินี่ดินี่ปะก็มาดิเลจะเละ เนาะแต่ที่ไปไม่มาดาปตาดาเวมาเนี่ยแหละแลคือเท่าคือลอ นี่บาลอตาก็ตาแกนี่ ตมีเตโอเดปาระกะวะโอปาปตาโอก็ละกะคือลอคือลอ บาลอปเตปะก็คือ งอเนี่ยบาลอปงอเนี่ยปะก็คือโอดีดิซอโดดิซอ หลวงปู่ทองเตเว เนาะ ปาระกาเตสาโพงอสามางอปะยองอเดจาโตโอเด เนาะมีหมอดาลอแต่ข้อที่ก็โลเนี่ยมีหมอดา มีหมออโพกันเนี่ยมีหมอ มีหมอเล มีหมอละโพดอโพเดกาลาชิงอดีดาตาซี อาซีวิเดพุสนาเดฮอซีเซซีนี่นอว่าตามีหมอ ดาโมกาเด เลเตกาโมโมเดนาดาเวจหนึ่งงอกุงอจันดึกว่าแชมุนอแต่เตเดียเกตามีหมอลอ ชมัว มาโพเดมาเดงอแล้วแหละโตโอเดเมื่อฮะฮะโตโนดับเรือมีเนาะโตโนนะนี่ก็เกกเลย อะก็จะเดงอเจ นะ หากได้เจอต่อแค่ที่ก็พี่ก็มาตา เนาะมาจีมานามาพี่คือตานคือคือลอ จีฮะ อันนี้ปะสมมุติปะก็คืองอเนี่ยบาลอปะงอโอจีคงยาปะคือชานี่ มาลบเอ๊ะ ฮัลโหลเปิดชาเนี่ยก็อูดอเจนี่มาซะดินี่ตาก็มีก็จะ อันนั้นเฮเลสัญญาละสะความรู้สึกตัวความรู้ตัว เหลือสัญญาเป นอบาสะสัญญาลบสะ เนาะแต่ก็มีก็จะเปสะสมบลเจบลเจเนาะแต่สิก็สัญญาดีซะทีละจอดเปลือเปลือเปลือนี่คือเปลือก็เดี๋ยวนี้ อันนี้บาคาเลตาชมุกยาเลเตกนะอุดิเคราดิมาเตกนะเปนี่ก็เจอตานี้ไงเนาะตานี้ไงเตดิเน่ก็เจอ เกลีนะที่ดูจุกก็ละกะเสตามือตะคือตะคือตะบาตือเลปะโดกนะตะก็ละกะเนาะตะบลือเนาะ